ค่ะก็ออกมาแถลงข่าวโดยคุณอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียและประธานอาเซียนในฐานะผู้จัดให้มีการเจรจาหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก facilitator เนาะเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้มีการเจรจาเนี่ยเป็นคนนำแถลงก่อนหลักใหญ่ใจความค่ะอันวาอิบราฮิมบอกว่าออกแถลงการร่วมในนามสามประเทศมาเลเซียไทยและกัมพูชาข้อแรกก็คือให้หยุดยิงทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขเริ่มต้นเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเขาใช้คำนี้นะคะแล้วก็ขยายความด้วยว่าหมายถึงคืนนี้นะคะหลังจากนั้นวันพรุ่งนี้เช้าตั้งแต่ เจ็ดโมงค่ะจะมีการจัดหารือทวิภาคีระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นการหารือทวิภาคีระหว่างผู้บัญชาการทหารของสองประเทศแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นระดับผู้ช่วยทูตทหารที่จะมาหารือกันต่อหลังจากนั้นในวันที่ สี่ สิงหาคมค่ะจะมีการจัดเจรจา เจ ดี ซี อีกครั้งหนึ่งนี่คือหลักใหญ่ใจความที่อันวาอิบราฮิมแถลงถัดจากนั้นเป็นฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะคะที่มากล่าวต่อก็บอกว่าการเจรจาครั้งนี้เป็นการประชุมที่ดีมากและหวังที่จะได้ยุติการสู้รบทันทีฮุนมาเนตเล่าว่าการเจรจานั้นเป็นไปได้ด้วยดีและบอกด้วยว่าประชาชนในสองประเทศต้องอพยพระหว่างการสู้รบเนี่ยมากถึง สามแสน คนก็หวังว่าสิ่งนี้จะจบลงฮุนมาเนตยังขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐรวมไปถึงรัฐบาลจีนที่เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยและขอบคุณไทยที่มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการเจรจาคุณมาเนตยังบอกด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นระหว่างกัมพูชาและไทยขึ้นมาใหม่มั่นใจว่าผลลัพธ์การเจรจาจะทำให้ประชาชนหลายแสนคนในสองประเทศได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
วิ่งอะไรมา เป็นไรเนี่ยแอด มึงเป็นอะไร
ถัดจากนั้นก็เป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรักษาการนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยบอกว่าการหยุดยิงที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการเจรจาอย่างสุจริตใจและประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะสร้างสันติภาพฟังเสียงคุณภูมิธรรมดูนะคะ
มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะวิ่งทำไมเนี่ย
I would like to express my sincere appreciation to Prime Minister Anwar, the government of China, and President Trump for your goodwill and concern. Today's outcome reflects Thailand's desire for peaceful resolution while continuing to protect our sovereignty and the life of our people. We agree to a ceasefire with assurance myself that it will be carried out successfully in good faith by both sides. Thank you very much.
ประโยค สุดท้ายของคุณภูมิธรรมมีความสำคัญนะคะ
Thank you very much.
ที่บอกว่าแม้จะมีการตกลงหยุดยิงกันแล้วกับทั้งสองประเทศ แต่ก็หวังว่าสิ่งที่ตกลงกันนั้นจะได้รับการปฏิบัติตามและประสบผลสำเร็จ เออแต่เที่ยวนี้ก็มีมหาอำนาจมาช่วยเป็นพยานด้วยนะคะ ก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าบิดพลิ้วใช่ไหมคะ
หรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องรอจับตาเที่ยงคืนคืนนี้
ค่ะ
ถึงจะเป็นการเริ่มหยุดยิงของทั้งสองฝ่าย
เอาให้ชัดๆดีไหมคะ
ครับ
ฟังเสียงนายกอันวาอิบราฮิมดูนะคะ
An immediate and unconditional ceasefire with effect from twenty-four hours local time, midnight
นี่มึงมา ดูข่าวนี่มา มึงหัด
on twenty-eighth July
มีจรรยาบรรณโลกแบบว่ามัน
two thousand
นี่มันเล่นอะไรปัญญา
twenty-five.